สวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้กะปีใหม่แล้วเนาะ พ่อแม่พี่น้อง กะทางบ่าวบอยกะสวัสดีและสบายดีเนาะ พี่น้อง FC กันทุกคนที่ฮักแพงนั่นแหละเนาะ พ่อแม่พี่น้อง หรือว่าจั่งใดก็ได้ ฝากพ่อแม่พี่น้อง นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ กะมื้อนี้กะทางบ่าวบอยกะได้อยู่ข้างกระต๊อบน้อยนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ ยังบ่ได้ไปทางใดพี่น้องเอ้ยเนาะ สวยเลยแหละ สวยเลยแหละ ทางเฮาก็บ่ได้ไปทางใดพี่น้องเอ้ย อยู่เฮือนอยู่ซานคือเก่านั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าปีใหม่แล้วกะเงียบ ยังบ่ได้ออกไปถ่ายคลิปทางใดพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางบ่าวบอยก็ได้อยู่บ้านอยู่ช่อง ก็สิประกาศตามหาคนอีกทีหนึ่งนั่นแหละเนาะ เพราะว่าทางแม่เฒ่า แม่เฒ่าทองศรีกับลูกเพิ่นน่ะ แม่เฒ่าจันทร์นั่นแหละพี่น้องเนาะ ก็ได้ประกาศตามหา มื้อวานนี้ก็ประกาศตามหาอีกเนาะ ก็เพื่อว่าสิมีคนฮู้จักหั้นนะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าทางรูปทางหยังนี่ก็เพิ่นคงสิบ่มีพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพิ่นบ่มีแล้วล่ะ เพราะว่าเพิ่นก็ไปแต่เฮิงนี่แหละ บ่ได้ถ่ายรูปถ่ายหยังไว้หั้นนะพี่น้องเนาะ ก็เลยบ่ฮู้ว่าหน้าตาเพิ่นเป็นแบบใดเนาะ เดี๋ยวเฮาก็สิพยายามหาให้นั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นยังบ่มีเนาะ เดี๋ยวเพิ่นสิพยายามหาว่าเพิ่นถ่ายอยู่ไสแน่ ย้านว่ามันหลงเรือ หาในบ้านในช่องเพิ่นนั่นแหละเนาะ เพราะว่าทางเพิ่นก็ไปแต่โดนแล้วล่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทางญาติพี่น้องเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นก็เป็นห่วงเนาะ ก็ถ้าว่าผู้ใดฮู้ ผู้ใดเห็นก็ช่วยบอกเพิ่นแน่ ถ้าว่าเพิ่นยังมีชีวิตอยู่นั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็ไปโดนแล้วล่ะ เพราะว่าทางลูกหลานเพิ่นนั่นแหละเป็นห่วงเนาะ ก็อยากให้ประกาศตามหา แต่เพิ่นอยู่ในประเทศไทยนี่แหละ นครพนมเพิ่นอยู่นะพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็อยู่บ่ไกลดอก แต่ว่าเฮาบ่ฮู้ว่า นครพนมเพิ่นอยู่จุดใด อยู่มุมใดเฮาก็บ่ฮู้เนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าทางลูกหลานนี่ก็บ่เห็นเฮือนเห็นชานเพิ่นจักเทื่อนั่นล่ะ แต่ว่าเพิ่นไปอยู่นครพนมก็หลายเลยแหละ โดนแล้วแหละเนาะ โดนที่สุดนั่นแหละ จนว่าญาติพี่น้องเพิ่นล้มหายตายจากไปนั่นแหละ นั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยว่าไผฮู้จักแม่เฒ่าทองศรี ชื่อลูกเพิ่นน่ะ ຊື່ແມ່ເຖົ້າຈັນນັ້ນແຫຼະເນາະ เพิ่นก็ได้เป็นแม่เฒ่าแล้วแหละ ตอนนี้ก็ได้เนาะ พ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นรู้จักกับพ่อเฒ่ามากเนาะ คนบ้านโคกใหญ่นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ ถ้าว่ามี FC ท่านใดเห็นและรู้จักชื่อเสียงเรียงนามเพิ่น คนที่เพิ่นรู้จักกะให้เพิ่นติดต่อมาก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าทาง YouTube เนาะ หรือว่าช่องทางที่ติดต่อมานั่นแหละเนาะ ทางใดก็ได้ แต่ว่าเพิ่นรู้จักกัน เพิ่นหากสิโทรมาเนาะ ถ้าว่าเพิ่นยังมีชีวิตอยู่ แต่ว่าลูกหลานเพิ่นให้ถามหานั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทางเฮาก็ได้ประกาศตามหาให้ แต่ว่าก็ยังบ่มีแบบรูปภาพอย่างซั่นอย่างซี้ เดี๋ยวให้เพิ่นหาให้ก่อน ว่าเพิ่นสิมีบ่ เดี๋ยวเฮาก็สิไปสอบถามอีกทีหนึ่งนำเพิ่นนั่นล่ะเนาะ แต่นี้ก็ประกาศตามหาก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้คือกัน ว่าหน้าตาเพิ่นเป็นแบบใด แต่ว่าเพิ่นให้ประกาศตามหาแบบเหมือนกับลมๆแล้งๆนั่นแหละ เฮาก็บ่ฮู้กัน เพราะว่ามันบ่มีรูปภาพ แล้วก็บ่มีแบบหน้าตาแบบใดน่ะนะ เฮาก็บ่ฮู้กัน เพราะว่าได้ยินเว้า ได้เว้าแต่ชื่อส่ำนั้นซื่อๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าชื่อเสียงเรียงนามบางคนมันก็ชื่อคือกัน บางคนก็ชื่อเสียงเรียงนามมันใกล้กันน่ะนะ บางคนก็แบบ นอกจากว่าคนที่เพิ่นรู้จักเนาะ ก็เพิ่นอาจสิรู้จักดีนั่นแหละ เพิ่นน่ะชื่อแม่เฒ่าทองศรี เพิ่นก็ไปเอาผัวอยู่นครพนมมาก็โดนแล้วแหละ ตั้งแต่ทางบ่าวยังบ่ได้เกิดพุ้นละมั้ง ก็คิดว่าประมาณนั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ว่าหลายพาหลายปีหั้นแหละเนาะ ก็ได้มีโอกาสตามหาแม่เฒ่าเพิ่น แล้วก็ลูกสาวเพิ่นคือแม่เฒ่าจันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าเพิ่นกะ แต่ได้ยินข่าวว่าผัวเพิ่นน่ะอยู่ทางประเทศไทยได้ตายไปแล้วหั้นนะ เพิ่นเอาผัวใหม่บ่ แล้วไปอยู่กับลูกบ่ ในแนวใดนี่แหละ ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอยู่ไสเมื่อก่อนน่ะ ญาติพี่น้องเพิ่นก็เที่ยวไปหากันอยู่ เพราะว่าบุญธาตุพนม บุญธาตุเนาะ บุญนครพนมนั่นแหละ บุญธาตุเนาะ ก็เพิ่นเคยไปหากันอยู่ แต่ว่าคนที่ว่าทางนี้ก็ญาติเพิ่น ญาติพี่น้องเพิ่นก็ได้เสียเหมือนกัน ได้เสียหมดนั่นแหละ แต่ว่ายังเหลือแต่ลูกหลานเพิ่นนั่นแหละ ให้ประกาศตามหาให้เนาะ เรื่องราวก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ถ้าว่า FC ท่านใดเห็นรู้จัก ก็ให้เพิ่นติดต่อมาแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าทั้งลูกทั้งหลานเพิ่น อยากฮู้อยากเห็นว่าเพิ่นยังมีชีวิตอยู่บ่ ถ้าว่ามีชีวิตกะติดต่อมา ลูกหลานเพิ่นสิไปหา หรือว่าสิเอามาเลี้ยงเพิ่นบ่ หรือว่าจั่งใดนี่แหละเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ถ้าว่าเพิ่นยังมีชีวิตอยู่หั้นนะ กะทางเฮาก็ได้แค่ประกาศหาอย่างเดียวนั่นแหละ บ่ได้ว่าอันนั้นหยังเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ว่าซอยเพิ่น ซอยเพิ่นหานั่นแหละเนาะ โดยซอยเพิ่นตามหาอีกทางหนึ่งพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าสิเจอหรือบ่เจอ มันก็อีก รอเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย เฮาก็บ่ฮู้เนาะ เฮาก็ประกาศมา 2 วันนี้แหละล่ะ ได้ประกาศหาให้เพิ่นนั่นแหละเนาะ ก็ย้านว่าเพิ่นอยากพบอยากเจอกันนั่นแหละ เผื่อว่ามีบุญวาสนาต่อกัน ก็ยังร่วมกันอยู่ ก็ยังว่าเพิ่นยังมีชีวิต อาจจะได้พ้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าว่าเพิ่นบ่มีชีวิตแล้วคือว่าจบนั่นแหละ มันก็คือบ่ได้พ้อกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่ามันก็โดนแล้วล่ะ ก็ญาติพี่น้องฝั่งทางนี้ก็จนได้เสียชีวิตลงไป ทั้งพ่อเฒ่ามากก็ได้เสียชีวิตไปแล้ว แม่เฒ่าเนื้อก็ได้เสียชีวิตไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าเหลือแต่ลูกชายเพิ่นนั่นแหละ ให้ประกาศตามหา คือพ่อเฒ่าสิงห์พี่น้องเอ้ยเนาะ ลูกชายกกเพิ่นนั่นแหละเนาะ ให้ประกาศตามหาว่าแม่เฒ่าทองศรียังมีชีวิตอยู่บ่ อยู่นครพนม เพิ่นอยากติดต่อไปหา เพิ่นอยากฮู้จักเนาะ แล้วก็ชื่อลูกสาวแม่เฒ่าทองศรีคือแม่เฒ่าจันทร์นั่นแหละเนาะ เพิ่นก็ว่าเมื่อก่อนนะเพิ่นก็อยู่นครพนม แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เคยไปหากันพี่น้องเอ้ยเนาะ ฮู้จักแต่ว่าอยู่นครพนม เพิ่นไปหาแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่เพิ่นพู้นแหละเนาะ พ่อแม่เพิ่นก็เสียก็ 4-5 ปีได้แหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นเสียมานี่ก็ได้เนาะ ก็ถือว่าดนอยู่ แต่ว่าทางลูกหลานนี่บ่ได้ติดต่อหากัน บ่ฮู้ว่าเพิ่นก็บ่ได้มานะ แต่เก่าเพิ่นก็มาแบบตกเดือน 3 เดือน 4 เพิ่นสิมาแต่ละปีพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิมาเยี่ยมยามทางนี้ หลังจากหั้นเพิ่นก็บ่ได้มาจักเทื่อเลยพี่น้องเอ้ย ตั้งขาดการติดต่อเนาะ มันก็เลยแบบว่ายากหั้นแหละ เฮาก็บ่ฮู้ว่าสิติดต่อไปทางใดเนาะ เห็นเพิ่นว่าพวกยูทูบประกาศตามหาให้ได้บ่ อย่างซั่นอย่างซี้ ก็มีแต่ลูกมีแต่หลานนี่แหละ ก็ได้ประกาศตามหาให้เนาะ เพื่อว่าเพิ่นพ้อเพิ่นพบกัน เฮาก็ดีใจเนาะ ถ้าว่าเพิ่นพ้อเพิ่นพบกัน หรือว่าทางนั้นยังมีชีวิตอยู่ก็ให้เพิ่นติดต่อมานั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าทางลูกทางหลานเพิ่นถามหาเนาะ เฮาก็ได้แค่เป็น สะพานบุญให้พบพ้อกันนั่นแหละเนาะ พี่น้องเอ๋ย หรือว่าแนวใด ถ้าว่าเพิ่นยังมีชีวิตเพิ่นอยู่ เพิ่นก็น่าจะจำลูกจำหลานเพิ่นได้ หรือว่าจำชื่อพ่อของลูกของหลานเพิ่นได้เนาะ คือพ่อเฒ่าสิง พ่อเฒ่าสิง ชื่อพ่อลาวเป็นพ่อเฒ่ามากอะไร พ่อแม่พี่น้องเนาะ กับแม่เฒ่าเนือก เพิ่นกะบ่ได้อยู่แล้วแหละ เพิ่นก็ได้เสียชีวิตดนแล้วล่ะพี่น้องเอ๋ยเนาะ แต่ว่าทางแม่เฒ่าทองศรี แล้วก็ลูกสาวเพิ่นแม่เฒ่าทองจันทร์เนาะ แม่เฒ่าจันทร์นั่นแหละ ถ้าว่าเพิ่นมีชีวิตอยู่ก็ให้เพิ่นติดต่อมาหาลูกหลานเพิ่นนำแน่พี่น้องเอ๋ย เพิ่นอยู่ทางประเทศไทยนั่นแหละ อยู่นครพนมนั่นแหละเนาะ ถ้าว่าเพิ่นยังมีชีวิตอยู่หั้นนะ เพิ่นกะ ลูกหลานเพิ่นน่ะถามหา เพิ่นคิดฮอดคิดถึงนั่นแหละเนาะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นยังมีชีวิตอยู่บ่ หรือว่าจั่งใดนี่แหละ เฮาก็บ่ฮู้คือกันเนาะ เฮาก็แค่ประกาศตามหาให้เพิ่นเฮ็ดได้อย่างเดียวนั่นแหละ เฮ็ดได้อย่างเดียวพี่น้องเอ้ยเนาะ คือประกาศตามหาไปเรื่อยๆ เนาะ เพื่อเพิ่นอาจสิได้เบิ่งคลิปนี้ อาจสิพ้อคนที่ฮู้จักเพิ่น อาจสิพ้อสิเห็นเนาะ อาจสิได้ฮู้จักเพิ่นนะ แต่ว่ารูปภาพในเฮาก็บ่มีเนาะ ให้เพิ่นหาให้ก่อนพี่น้องเอ้ย ว่าเพิ่นสิมีบ่ เพิ่นว่าบ่แน่ใจเนาะ เฮาก็ เพิ่นบ่แน่ใจว่าเพิ่นสิมีรูปภาพสมัยเพิ่นแต่กี้บ่ บ่ฮู้คือกันพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮาก็ประกาศตามหาปากเปล่าๆ ก่อนพี่น้องเอ้ย ค่อยหาอีกรูปภาพอีกทีหนึ่ง ถ้าได้รูปภาพอีกทีหนึ่งก็สิ ถ้าบ่ได้ก็สิประกาศปากเปล่าแบบนี้ให้เพิ่นไปเรื่อยๆ แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย จนแบบว่า เพื่อเพิ่นพบพ้อกันนั่นแหละเนาะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาก็ได้ประกาศตามหาให้เพิ่น ก็ได้รับปากเพิ่นไปแล้วก็ตามหาเพิ่นนั่นแหละ ถ้าว่าแม่เฒ่าเพิ่นยังมีชีวิตอยู่ก็ให้เพิ่นติดต่อมาหาทางพ่อเฒ่าสิงห์ก็ได้ หรือว่าทางช่องบ่าวบอย Channel ก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่าวบอยสิได้เอาให้เพิ่นไปคุยกับญาติพี่น้องเพิ่นนั่นแหละเนาะ บ่าวบอยก็ได้วางเบอร์โทรแล้วก็ลิงก์ไว้หั่นแหละพี่น้องเอ้ย แล้วก็ไอดีไลน์นั่นแหละเนาะ วางไว้เพื่อว่าเพิ่นฮู้จักกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ยามว่าเพิ่นมีคนฮู้จัก เพิ่นก็อยู่แถวนครพนมนั่นแหละ แต่ว่า แต่บ้านช่องเพิ่นบ่ฮู้ว่านครพนมเพิ่นอยู่ตรงใดนั่นแหละ ทั้งลูกทั้งหลานเพิ่นบ่ฮู้จักว่าเฮือนเพิ่นอยู่ไส เพิ่นบ่เคยไปเนาะ ตั้งแต่พ่อแม่เพิ่นพู้นแหละอยู่ พ่อแม่เพิ่นไปเยี่ยมไปยามกัน ทั้งแม่เฒ่านะกะ แม่เฒ่าทองศรีกะ เพิ่นกะมาบ่อย เดือน 3 เดือน 4 นี่เพิ่นสิมาโลด ทางบ้านโคกนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางบ้านโคกใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็สิเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่ดอกเมื่อก่อนเนาะ แต่ว่าตั้งแต่ ตอนเพิ่นพ่อเฒ่านั้นป่วยกะเพิ่นก็บ่ได้ติดต่อ บ่มีเบอร์ถอกเบอร์โทรหั้นนะ บ่ได้ติดต่อกัน มันก็เลยขาดการติดต่อนั่นแหละ บ่ฮู้ว่าเพิ่นยังมีชีวิตอยู่บ่ หรือว่าจั่งใดนี่แหละเนาะ ถ้าว่าเพิ่นมีชีวิตอยู่ก็ให้เพิ่นติดต่อมาเนาะ ทางลูกหลานเพิ่นถามหา เพิ่นก็เคยมาเรื่อยๆ อยู่ดอก แถวบ้านโคกนี่แหละ เพิ่นอยู่นครพนมนั่นแหละ เพิ่นเที่ยวไปเที่ยวมาแต่ละปีเพิ่นน่ะ แต่ว่าขาดการติดต่อช่วงหนึ่ง แล้วก็เลยเพิ่นบ่ได้ติดต่อมาเลยนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยแบบบ่ได้เบอร์บ่ได้หยังกันนั่นแหละเนาะ มันเลยขาดการติดต่อกัน แล้วก็ว่า เจ้าอยู่ไส ข้อยอยู่ไส ก็ประมาณนั้นแหละเนาะ เฮาก็บ่ฮู้คือกันพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เพิ่นเคยให้เบอร์ไว้เทื่อหนึ่ง แต่ว่ามันติดคนอื่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นเคยโทรไป แต่ว่าติดคนอื่นนั่นแหละ แต่บ่ฮู้ว่าเป็นผู้ใด ถามมาก็บ่จักเนาะ ก็เว้าไทยอยู่ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ฮู้ว่าเป็นผู้ใดนั่นแหละ ก็เลยตอนสุดท้ายเพิ่นก็ลบเบอร์ถิ่มเนาะ เพราะว่ามันเป็นเบอร์คนอื่นหั้นนะ หรือว่าเพิ่นให้เบอร์มันบ่ตรงกันก็มีเนาะ เฮาก็บ่จัก ทางพ่อเพิ่น ตั้งแต่พ่อเพิ่นยังบ่ได้เสียพู้นแหละ เพิ่นก็ให้ไว้หั้นนะ แต่คนเฮามันก็เปลี่ยนซิมเปลี่ยนเบอร์ได้เนาะ เฮาก็บ่ฮู้คือกันพี่น้องเอ้ยเนาะ บางคนก็ใช้เบอร์ใหม่ เบอร์เก่าถิ่มไปแล้ว มันก็โทรไปมันก็ติดคนอื่นนั่นแหละก็มีเนาะ เฮาก็บ่ฮู้คือกันพี่น้องเอ้ย FC ทุกคน ถ้าว่าพี่น้อง FC ทุกคนเห็น ก็ให้ประกาศตามหาแม่เฒ่าทองศรีกับลูกสาวเพิ่นชื่อจันนั่นแหละเนาะ อยู่ทางนครพนมนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ถ้าว่า FC ท่านใดฮู้จักชื่อนี้ ชื่อเสียงเรียงนามนี้ ถ้าเพิ่นฮู้จักพ่อเฒ่ามาก แล้วก็แม่เฒ่าเนือกทางบ้านโคกใหญ่ ก็ให้เพิ่นติดต่อมาทางช่องยูทูบก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางบ่าวบอยสิได้ให้นำอันนั้นให้เพิ่นไปคุยไปโอ้ลมกันเนาะ ถ้าว่าเพิ่นยังมีชีวิตอยู่ ทางลูกหลานเพิ่นถามหา แต่ว่าทางพ่อเฒ่ามากกับแม่เฒ่านะ ก็เพิ่นได้เสียชีวิตไปหมดสองผัวเมียแล้วล่ะ แต่โดนเลย 4-5 ปีเลยแหละพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่ 4-5 ปีคืนหลังพู้นแหละ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ติดต่อกันมาเลย แต่ว่าตอนนี้ลูกหลานเพิ่นคิดฮอดคิดถึงพัวพันหาเพิ่นนั่นแหละ เพิ่นก็แต่เก่าเพิ่นก็มาเยี่ยมมายามทางนี้บ่อยอยู่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่ดอกเนาะ แต่ว่ามันขาดการติดต่อแล้วเพิ่นก็บ่ได้ค่อยมาหั้นนะ ย้านว่าพี่น้องเห็น FC เห็นก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่วยกันพี่น้องเอ้ย เพื่อว่าญาติพี่น้องเพิ่นฮู้จักลูกหลานเพิ่นเนาะ ถ้าว่าเพิ่นยังมีชีวิตอยู่ก็ให้เพิ่นติดต่อมาแน่เนาะ โดยพ่อแม่พี่น้อง ถ้าคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายพ่อแม่พี่น้อง คลิปเฮาก็มานั่งประกาศตามหาคนให้ FC นั่นแหละเนาะ ก็หาญาติพี่น้องนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าว่า FC ท่านใดอยากฮู้จัก แล้วก็อันนั้นแน่ก็ติดต่อมาพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางเฮาก็สิได้นำข่าวสารไปฝากพี่น้องเพิ่นว่าสิดีใจบ่ หรือว่าจั่งใดเนาะ ถ้าว่ามีคนฮู้จัก มีคนแบบผู้เห็นนั่นนั่นแหละเนาะ ฮู้จักชื่อเสียงเรียงนามแบบนี้นะ ฮู้จักกับคนแบบนี้แบบนี้ คนบ้านโคกใหญ่เนาะ ทางลูกหลานเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าทางแม่เฒ่านะเพิ่นอยู่นครพนมนั่นแหละเนาะ แม่เฒ่าทองศรี ชื่อลูกเพิ่นน่ะแม่เฒ่าจันทร์นั่นแหละเนาะ พี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าว่า FC ท่านใดเห็นฮู้แล้วก็ติดต่อมาได้พี่น้องเอ้ยเนาะ คลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลาย ทางบ่าวบอยก็สิขอจบคลิปลงไปเนาะพ่อแม่พี่น้อง คอยพบพ้อกันอีก EP ต่อไปพี่น้องเนาะ ต่อไปเรื่อยๆนั่นแหละ มันก็สิมี EP 1 EP 2 EP 3 EP 4 นะ ต่อไปเนาะ จนแบบว่า คิดว่ามันบ่มีแล้ว ก็ยังว่าอีกทีหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ คลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลาย กับคำว่าสวัสดีและสบายดี FC ทุกคนที่ฮักแพง ปีใหม่แล้ว ขอให้อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องลงไปแบบป้าๆลุงๆอาๆเนาะ ที่มาดูมาชม ที่กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้บ่าวบอย ก็เป็นกำลังใจให้บ่าวบอยตลอดมา ก็ขอขอบบุญขอบคุณนำเนาะ ทุกท่านทุกคนที่เข้ามาดูมาชม ให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้ ช่วยเป็นกำลังใจเนาะ โดยสบายดี